บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบ มกราคม หกเก้า ข้าพเจ้านายเอกพล ห้วยจันทร์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตลาคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวตุมิเขเตภูมิมาจันตุเทวาชราธารวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลยัมมทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมมทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมมทันตา บทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิคาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเขสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุจเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะสหิจโรกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติทาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหเสียยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเฆนะสาติงปัญญมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิเวทาหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมายามาอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสายามาติอัตโคตาเทวตาไสยถาปินามะภรวาปุรโสสัมมัจจิตังวาพาหังปสารยะภาษาดิตังวาพาหังสามิชายะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอนรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยบวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักิตา เยวะอัตปลาชิตสังคันติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุจุมะกังสุสารทิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันติตาติ อัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเหตวาปริคังอินคีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกขิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุวมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาโหนติตถาคตังตัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อะเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตภรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงไสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตภรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนาสิกโลนทาภาสิสาเมติเอวัมบันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กสามิยะกะยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาสิริคัปพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสังลีนาโลมหัง สาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาพินโยปัญญสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตลุหุญาณังอมนุสานะ ทัสสนังอัปเปเกสตมัทธาสุงอเปเกนัน สหัสสังอสาทัตตะลิงสตังเอเคสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาหงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปปโสสัตตสหัสสาวยาคาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนัง ชาสหสาเหมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังอิจเจเตโสระสสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังภูมิโรราชากาหิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติภูมิโรราชาคาหิโกโสภาคสมิติงวะนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตะโทปัสสะสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคุนังสมิติงวะนังทักขินันจาทิสังราชากุวิรุณโหตปัสสาสติภูมิบันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวทานามามหาพลา ทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนัง ปุริมาทิสังทัตถะโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทัตถะละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปูโตสหะจันทโนกามัสเสโทจักกินุคันทุ นิคันทุจัปปานาโทโอปมัญโยจะเตวะโสโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโปนะโลราชชโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโลสุยวัชชสาเอเตยัญเยจราชาโนคันธปาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังอัฏฐากูนาภาสานาคาเวสลาสหทัจจากากัมพลสัตตาลาอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาตตาละทาจะอาคูนาคายสัสสีโนเอลาวันโนมหานาโค โสภคาสมิติงวะนางเยนาคะราเชสหสาหาลันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตมะนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนัยเทวาพลินเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมุโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสีโนทัสเสเตสถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวะนังเวนตุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาหกาวสุนางวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทัตโททัสเสเตสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตตถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตามาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตตากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคุนังสมิติงวะนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาลคาชามิสกาจยาสัสสีโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตตถากายาสเพนานาทวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยาสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสตาโยตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทัสเสเตตถากายาสเพนานาทวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวะนัง สเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหปวุฒจาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมโลตินโสจะโสปะคะสมิติงวะนังสัสพมะโลกานังมหาพมมาพิจินตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสตาอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอากาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาภิกามิปานาสะกนาสะมันทิยังเอถาคนาถาพันธทาลาเขนะพันธมัตตุโวสมันตาบริวาเลตะมาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามาเสโนกนะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหันจะสลังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังอุโตหัสยังวเสตัญจสพังอภิญญายาวหิตวานัจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เทจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสะสีโนโมสันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขากาสมุทาภูตุงหังคาจะสพัมมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจจะปูตะกาลี ชยชยตุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณนะมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคะกุละคันทกะชยชยคัจจคนนะตุลง สุกะละผู้ชงสี หะพยัคฆทีปาชยชยวรุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกราชลัญญาภวะเคชยชยวรุณนะยะเคชยชยลักขเสสุระพุชเตชา ชยชยพัมเมนทะคณาชยชยราชาธิราชสารชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณโกวิรูปักโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธะสิริมัตโตยังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคเจมนทิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมะคะนามเหสิโนชโยปิพุทธะสิริมัตโตยังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคเจมนทิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทะคะนามเหสิโนชโยปิพุทธะสิริมัตโตยังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคเจมนทิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวะคะนามเหสิโนชโยปิพุทธะสิริมัตโตยังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคจบนทิวันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธะสิริมัตโตยังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคจบนทิวันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยโอโคสโวนที่มันเทปโมทิตาชยตถาสพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสิเสปตาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพัมมจาริสุทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาทักขินานิกตวาละ นาลพันตเทปทักปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหตสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนทิคตาทีอายุ กาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินะสาสนางยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธายุตตากาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหากาโลหาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาคเปนติกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาจติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาจติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาจติอุตานีกโรติ สัพเพธรรมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคมายะนับนับปฏิกังเข อนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภลุหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะจิตจะมาตัปปังโกจัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัตเทกาลัตโตติสันโตอาจิกะเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสนสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินกิ ยังกินกิกุสลังกัมมังสเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสัมมิงธานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุตาโหนตุทุกขามุญจันตุมาตาปิตาสุตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพยาติกาสุตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพเพสัมมตินางสมิจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานีนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตตาวิหารมัตถเลเทราจมัจจานวากาจะพีกโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัพพานะภูตาสุตาภวันตุเตชลาภุจาเยปิจะอัตสัมภาวาสังเจชะทาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิตัง จีรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอเมรักตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุนายามะธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุทิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทะเนมาตาปิตาจารราชังนิจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชโนปจังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจยัมเพหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังปัตมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ